สบายดีมูนี่สบายดีทำอไรอ่าเพี่อเพื่อเพื่อมากินปลามาน <c oughs> ี้แหะกิ่นที่ใสขี้แชมงืมพอดีว่าฝนตกน้อยนึงน้องไม่เศร้านี่ยละกับป่าขึ้นปลาขึ้นแล้ะข้าเจ้าไหลมองในป่าดีก็เลยมางานเอื้อยเนาะมาปิา้งปลากินเดี๋ยวจะน้อยกำลังต่ำบังหุงกับแกงหน่ออยู่จะน้อยเรับไปกินด้วยกันอันนี้กำลัง,งปิ้งปลาอยู่ เดี๋ยวเขาไปเบิงอันแงนงดอกไม้กับตามุหุก,กันเลยแงงดอกไม้กับตะมุหุูเขาจะต่ำเหมือนป้านียเนาะมีแต่ป่าเขาไปปิ้งอยู่แคเมือลมพอด น,นี่เอาอันนอรันมาเห็ดเนาะมันจึงสุกไวแหลงหน่อไม้เยอะแยะจ้าอันนี้หลานคุณกำลังสีแอนตับโมโห กำลังปิ้งปลาเนาะนี่ปลาสดๆเอาขึ้นจากน้ำใหม่ๆมใใบอแล้วประาใส่เลยมีอย่งคได้่าปิ้งปลาอีกว่ดิอาปิ้งปลาไ่ช่ยังไงเดนอ่นี่น่าบไน่มปิ้งปลาอยู่ยไเป็นแม่ย่าแม่เฮนเนาะ อยู่ในถนนผูผิดฮะผูผิดเออถามเป็นมาผิดเอาเอาเฝ้าไปสิเอาไปเอาไปเสีย้างส่ อันนี้เพิ่อนกำลังจะเขียมหาพระเข่าแล้วเนาะกินแธรพมชาซาเอาไปตอกมัองพระเขาก็ได้ผมบใชิเิดก่อนกันเนาะตักนิดหน่อยก็เสร็จเก่งเราสองหมอดเลย มเพือนคือน้ำใสแจ็งแรงนะหม้อใหญ่ก็ของกรจอาอีกนะ เอาเนนอนอนกัอน่เขต้องห้ามขอเข้าไว้ห้า

โอ้ยเนี่ยกูไม่คยขึ้นนอนไปจอดอ่ยเงี้ยเมืนม่นเคือก็ผมได้ติดแคมป์มันแล้่นว่าอนนนั้นได้ไวางบนโดดเิจกมกมนมึงเมืองสายกูใส่ขึ้นนอนพลังนะก็กูกูพักใ่กินเอาป่าสดๆเพื่อกำลังลังเอาขึ้นนี่ยกขึ้นเดี๋ยวดูะนะโอ้โหป่าป่าตุ้งไง ปลาน้ำงืมก็น้ำงืมขึ้นปลาน้ำงืมขึ้นเจ้าลายมองได้มันทีปลานนมีแต่ตัวใหญ่ประปากมีสองคนที่ยม่ไน เดี๋ยวคุเอาปลาึ้นมาไม่ปงมตมบ้านนี้น้เนื้อกินเขียนรเียเ่ไม่กินไม่ได้กินลยทั้มหมดแต่บ้านนี้ปลาหอดเกือบหอดโลคุณปาหอดโลไปละเออไอ้ระปั้นงินทนงสิมางละแม่ไอ้คนเอาปลาลงมาให้ตมไง ตัวสุดๆนี่สุดเลยฮ่ตก็คืมาจามมพี่นโอ้ยพีเทมันที่ยังพ่ดทีไอพี่เอามือมาคลูกหานหาชอยเลยอือมือยต้องหามไหนพอหามก็ได้ิตายได้กกินหน้าแล้วยูอยู่อยยหน้ามือโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบิจับโซยุคนนี้โอ้ยโอ้ยอยมไปเอายเขงคนนัทเทย่คนนั้จะไปโจ นี่ตัวใหญ่นี่ตัวส้นนี่ตัวหก็่าต่าองโอ้วใ่ไอ้ก่อนซ้ำๆตัวไอ้ก่อนเลยใหญ่วะใหญ่วะไม่ค่อยจะ